สวัสดีค่ะ พบกับรายงานสถานการณ์น้ำประจำวันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2559 บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่กระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นโดยทั่วไปกับมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลง จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส สถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้วัดได้ระดับ 106.46 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอยู่ต่ำกว่าตลิ่งฝั่งขวา อำเภอวารินชำราบอยู่ที่ 5.52 เมตร อัตราการไหล 4.25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำมีอยู่ประมาณ 20.86% ของความจุลำน้ำ สถานการณ์น้ำมีแนวโน้มทรงตัว จึงขอแจ้งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ 7 ทราบ และช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบต่อไปค่ะ และสามารถติดตามสถานการณ์น้ำเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ id7.com หรือ Facebook สำนักงานชลประทานที่ 7 ค่ะ หน้าแล้งปีนี้เขื่อนมีน้ำน้อย เมื่อต้องใช้สอยให้ค่อยๆคิด ขอวอนทุกฝ่ายประหยัดสักนิดให้พ้นวิกฤตแล้งไปด้วยกัน สาวิตรีสมสุขรายงาน